เขาไปตัด นี่ครับสาวๆของหมู่บ้านครับ จ่าเอกนะครับ เดี๋ยว mini heart เอ้ย
รักสาวซูดานแล้วครับตอนนี้
รักสาวซูดานครับผมโอเค โอเคครับ beautiful
Eat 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 yeah โอเค ว้าว กินน้ำแข็งคู่คู่ เย้โอเค ว้าวนี่เช้าวันอังคารนะครับ แค่รถมาถึงเด็กๆก็วิ่งกันมาเต็มเลยครับ เด็กๆมากันแล้วนะครับ งานยังไม่เริ่มเลย <laughs> วันนี้ขับคันไหนครับช่างยุทธ
ขับคันนู้นครับ
อ๋อลากคนละคันครับวันนี้
น้องๆเดินมาตั้งแต่เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
เนี่ย
ย กระสุน สุดยอดครับ ม่วนพี่น้อง ม่วนนี่จะไปโดนล่ม
ดูลม
เอ็ก
ฮาร์ด mini heart
นี่ฮะพี่สาว เอ
mini <laughs> heart ได้สาวครับ
อ
<laughs> เริ่มงานกันแล้วครับวันนี้วันอังคาร เจ็ดโมงเช้า คนขับชำนาญมากครับ ช่างยศออกตัวไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ ว้าวเด็กน้อย คิดถึงประเทศไทยจังเลย สวัสดีครับ เนี่ยสวัสดีครับ What? น้องอันนา น้อง อันนา เอ้ยคิดถึงน้องอันนาจังเลย คิดถึง คิดถึง
นี่ครับ
ที่แซะนั่นไม่ใช่เหรอวะ
เด็กๆ เอฟ ซี นะครับเออ ไอคนน้องคนเมื่อวานนี้นี่
คนคนละคนละหมู่บ้านกัน
นี่จำน้องคนนี้ได้อยู่เนี่ย
เอาละ
ใช่ เมื่อวานเนี้ยเดี๋ยวเขาก็ทำท่าโยโย่อะ
ใช่มันเดินไกล เดินยิงไกลไง
โอ้ตัวเท่ากัน อันนี้เป็นพี่ใช่ไหมสุดยอด thank you thank you thank you
ให้น้ำกินเหรอมันจะ
ที่
อันนี้คืออะไรวะต้น
ที่ถ่ายแยกคาดการณ์
อันนี้คืออะไร
อันนี้มันกองน้ำมันพี่กองบนบนถัง
มันมันหล่นอยู่หัวลากอะ
ในรถคันไหน
นี่นะครับอ่ายิงหนังติ๊กนะครับ
ยิงอยู่ดิเฮ้ย
ให้ยิงให้ดูหรือเปล่า
บ้านเรานี่หว่า
ของผมนี่แหละ
ของของของเออ
อ้าว
ป๊าบก็ให้โอ้โหสุดยอด
สุดยอดนะ
ก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยมันหนัก
อยากได้เลย
เหมือนเขาอยากได้ปะ
ในนี้น้ำเย็นให้มันกินอ่ะ
หนึ่งสอง
ไม่ให้ให้แก้ให้แก้วเดียวอ่ะ
ให้ขวดเดียว นี่เด็กๆนะครับ
ลองดูน้ำเย็น
หัวลูกเขาจะตายอะไร เมื่อวานใน ให้ น้ำส้มไอ้แกงนั้นนะโห กินไม่ได้อะ
เออ
มันเย็นแบบ เลย
นี่นะครับเด็กๆบรรยากาศช่วงเช้าๆมาให้กำลังใจทหารไทยนะครับนี่
ไม่กล้าให้มีแต่น้ำเย็นนะดิมีแต่น้ำเติมเติม
นี่ครับ ของเรา เริ่มงานแล้ว วันที่สองนะจ่าเอ็ก
วันที่สองแล้วครับ วันนี้
ไปไกลมากแล้ว
เราทำมาเรื่อยๆครับ
เชิงเชิงพี่ขับมาเมื่อกี้คิดว่ามันไกลเหมือนกันนะ
ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆครับก็จะเป็นเหมือนแบบว่าจะไม่มีหมู่บ้านเลยฝั่งนั้นเห็นเขาว่ากัน
อืม
ผมก็ยังไม่เคยไป
เออเอ้ยเดี๋ยวไปนู่นก่อน เดี๋ยวไปดูรถก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เออ โอเค
บรรยากาศการทำงานตอนเช้าๆนะครับ มีชาวบ้านมายืนดู งาน อยู่คนละคันกับช่างยุทธครับวันนี้ มารับผิดชอบคนละคัน ยุทธ ยุทธ ไม่ได้ยินครับ เด็กๆมามุงเต็มเลยครับ ย่า
ไหน เอ็ก
บรรยากาศเช้าๆครับ แดดยังไม่ออกครับช่วงนี้ บาลกิว เพียทำอะไร <laughs> ให้น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
<laughs> อ่าให้ให้เลย อีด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  เย้ โอเค ว้าว กินน้ำแข็งคู่คู่ เย้โอเค ว้าว
ไอ้คู่
ไม่รู้ว่าเคยรู้จักไม่น่าเคยรู้จักอะครับ ได้ไปแล้วแว่นหักก็ให้ไปเหลือข้างหนึ่งก็ใส่ไปครับ <laughs> อันนี้ชนเผ่าของแท้ครับ ผมที่เป็นสีทองก็น่าจะเป็นเยี่ยวมัว เยี่ยวเยี่ยววัว
อันนี้มันเอาขี้วัว
ใช่ไหมเยี่ยววัวใช่ไหมพี่
ขี้วัวขี้วัว
ฮะ ยึดยึด เด็กๆกินไหม นะครับทหารไทยขอถ่ายรูปครับ พ่อบ้านมาวิ่งไล่แล้วนะครับ เด็กๆวิ่งเข้าบ้านแล้วครับ อ่าไล่ตีแล้ว อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ให้เด็กกลับบ้านครับ <laughs> โอ้วิ่งกระเจิงครับแก๊งไหนไม่รู้นะครับ มาเต็มกันหมดแล้ว แก๊งสาวๆครับแก๊งเนี้ย
นี่นะครับ ดูนะครับสาวๆนะครับ สาวสำน้อยนะครับ ประมาณ นี่นะครับสาวๆนะครับ โอ้โห beautiful นี่นะครับ ไม่ถ่ายนะเอ็กพี่เอาวิดีโอพี่วิดีโอนี่ครับนี่ครับสาวๆของหมู่บ้านนะครับ จ่าเอ็กนะครับเดี๋ยว mini heart เอ้
รักสาวซูดาน
รักสาวซูดานครับผมโอเค โอเคครับ beautiful นี่ครับ สาวๆนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแก๊งผู้หญิงนะครับ นี่บรรยากาศ <coughs> มาให้กำลังใจเรานะครับ
ถ่ายไหมถ่ายถ่ายรูปหน่อยไหมถ่ายเป็นรูปหน่อยถ่ายรูป
ถ่ายเป็นรูปกัน
นี่นะครับ เขาแบกปืนคือแบบว่า
อ่าระวัง
ปกติของเขาเลยนะครับชาวบ้านของเขา เขาถือปืน เหมือน หนังสติ๊กบ้านเราอะครับ
มีขบวนคอนวอยของเนปาลกำลังจะเข้าพื้นที่นะครับมาจากทางนาแป รถสิบแปดหลบไปสักข้างหนึ่งให้มันผ่านไปได้
นะครับ วัยรุ่นถือปืนเดินเล่นสบายใจเลยครับ เป็นอาก้าด้วยนะครับ ถือว่าอันตรายมากเลยนะครับ ถือปืนอย่างเงี้ย อืมเด็กบ๊ายบาย อืมฝั่งโน้นหนุ่มสาวจีบกัน ถือปืนขนาดนี้สาวๆก็ต้อง กลัวแหละครับ <laughs> นี่ครับ แล้วเด็กๆก็เต็มเลยครับ
ถ่ายรูปยัง ครับสองครับ
เป็นไงบ้างครับช่างยุทธ เป็นไงบ้างครับ
มันมันพวกเด็กน้อยวิ่งตามเลยเต็มเลย
โอ้ เสียวแต่มันมันวิ่งตามหลังอ่ะ
โอ้ วิ่งตาม
กลัวบันไดหล่นนะ โอ้
อันตรายอยู่
โกโก้โก้ เนี่ยนะครับนี่จะเป็นบรรยากาศการทำงานนะครับ
Finish finish
ส่วนมากจะเป็นเด็กน้อยครับ วิ่งตาม นะครับ วันนี้ดีหน่อยแดดไม่ค่อยร้อนครับแดดไม่ออกครับวันนี้ เนี่ยจะยศคุยกับ เด็กๆครับ มาก็มาขอขนมขอน้ำครับ ให้ไปก็ไม่พอสักทีครับ มีตลอดเส้นทางเลยครับเด็กๆนี่จ่าต้นนะครับ ต้น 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 อ่า โอเคครับ ฮะ อะไรนะ
น้ำ water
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 น้ำให้
หมดแล้วอ่ะ
ให้ ให้ทุกคนไม่ได้ครับ
น้ำหมด
จนเหลือตอนนี้คนละขวดแล้วครับ หมดแล้ว
Row.
ให้ไปก็ไม่มีครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ไปแล้วนะ
เออ
จนจนนี้ก็ให้ไปแล้ว
โร
โคลอ๋อน้ำดื่มเขาเรียกว่าโคล อันนี้จะเป็นผู้หญิงนะครับ
โคก โคกหรือเปล่าโคก
Row.
โคก
โคล <laughs>
โคกหรือเปล่าโคก
Row, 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 row.
โรโร
อืม
โร water
อ๋อน้ำดื่มมันเรียกโร
โรเขาเรียก water จิ
อืม
อ๋อเขาหัวเราะไอไอไอบอกว่าถือ มีไหมหมดยัง
นะครับ ฝั่งนู้น
เอา water you no
ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเหมือนคอกวัวครับ
go go วันน่ะ follow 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 ไอ ไอไอเนี่ยเนี่ย
Hello.
ไอเนี่ย จะพูดยังไงวะ
คุยกับเขารู้เรื่องไหม
water อ่ะ อ่า you ต้อง run run follow ไอ
ดัน ดันของเรา
ไอแบ็คโฮ โอ้โห
ให้ไปโคคุณหา
เออไม่ใช่ มันอยู่รถแมคโครพี่จะพูดว่าไงวะ
อ๋อ
เออ I'm sorry I'm so sorry
อืม
Italy.
ฮะ
Italy.
ขอหอมแก้มหน่อยครับผม
อะไรวะ
Huh? Yan ko ko Charlie. Hey, Charlie.
อืม
จอรี่จอรี่อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ดูดิ
Meluma.
อ่าเอไอไอไทยแลนด์
Thailand.
ไทยแลนด์
Thailand.
ใช่ บินมาบินมา ไอไอ แอร์ฟอร์ส
One euro. One euro.
นี่เลย เรามันมัน
Lamba ya P P P one euro. Ti
เขาว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าเข้าแปลภาษาก็ไม่ได้นะครับ
เออ
คือตอนนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย
เดินเท้าเปล่าด้วยนะครับขนาดเราว่าใส่รองเท้าหนาๆมาแล้วนะโอ้โห
เออ ไกลนะ เราเดินตามมาได้ไกลแล้ว
โอ้นี่ก็อุ้มไก่ครับ
P
ได้ไก่มาจากไหนอ้อเนี่ย
เอ อเขาเรียกอะไรนะ
น่าจะแบบเดินทางเข้าเมืองมั้งครับ
วิกฤต วิกฤต อ๋อ
บิสกิตบิสกิตอ่า
วิกฤตเอ๊ะเองมีวิกฤตมั้ย
ให้เดี๋ยวมันก็มามุงตรงนี้ มัน
ไอเนี่ยนู
กลัวครับเวลาเราขยับรถเนี่ย
วิเออโอเค
กลัวว่าอยู่หลังรถเนี่ยเรามองไม่เห็นรถมันใหญ่ครับ ถ้าเราให้คนหนึ่งปุ๊บมันจะมุงมาเลยครับ
ไออะไออะโนวิกฤต
ต้องแอบให้ครับ
ไม่มีเลยวิกฤต
เนี่ย
ก็
อากาศดีครับวันนี้
น้อง น้องเออน้อง
โคลโคล <laughs>
น้อง
ผมแกะครับ เอ้ยแพะ เด็กน้อยขี่หลังนะครับ น้องแบะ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 
จำแบะแบะแบะ
แบะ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 
พี่คุยไม่รู้เรื่องแล้วนะภาษาอังกฤษอะ ไปเจอเขาก็ไม่รู้เรื่อง โอ้โหมันจะภาษาอะไร
<laughs> ต่างคนต่างไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องกัน
โอ้
พูดภาษาอังกฤษไปจักถูกจักผิด เหมือนจะไปเอาน้ำมันเครื่องมากินเมื่อกี้เนี่ยพี่พี่บอกว่าไอ้
เนี่ยนะ
ไอ้ไอ้ no drink no drink เนี่ยเนี่ย อันตรายพี่ทำอย่างนี้ ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยมันคือไอ้ ออยออยไอ้วางสิ
อืม
ไว้ไอ้ใส่ไอ้เนี่ยบึ้นบึ้นบึ้น มันก็
<laughs> โอ้ตาย
มันก็เหมือนว่าพี่อ่ะพูดไม่รู้เรื่องมันก็ไปเลย โอ้ป่า
แดดมาแล้วครับ นี่นะครับเด็กน้อยเต็มไปหมดเลยครับ
ไอ้หนูเลือกเลือกใส่เกียร์ลาดยาวพวกนั้นก็จะทำอะไร
ผู้ชมเยอะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าได้อะไรกินกันนะครับ มานั่งแบ่งปันกันกินอยู่ตรงนี้นะครับ ถุงไม่รู้ว่าพี่ทหารไทยให้ขนมอะไรกินครับ ขอแล้วครับ กินบ้างขอ อืม เห็นแล้วสงสารครับ เด็กๆมีแต่รุ่นรุ่น เดียวกันครับ แบ่งปันกันกินครับ อ๋อ ไปแล้วครับอีกแล้ว มาแล้วครับ ได้น้ำอัดลมขวดหนึ่ง แบ่งกันกินครับ อืม กลับไปกลับมาครับ ไม่พอกันกินครับหนึ่งขวด นะครับเที่ยงแล้วนะครับ นี่จะเป็นเหมือน ครอบครัวหนึ่งครับที่เขาอยู่ตรงเนี้ย เขากำลังทำแป้งหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวรอจ่ายุทธ ไปดู ยุทธ ไปดิ ทำอะไร เราเอาขนมไปให้เด็กๆนะครับ พาไปดูกันนะครับ
ถ่ายให้ไหม เอ๊ะ เออ
ถ่ายแนวนอนนะ
อืม เริ่มถ่ายไหม
กดแล้วถ่ายแล้ว
หนึ่ง เอาเอาเอาขนมมาดู มาดูเขากำลังทำน่าจะทำกับข้าว
มันเขาทำกับข้าวกินนะ
ทำต้มทำอะไรทำแป้งป่ะ เดี๋ยวมีคนของเขา เออ เลย ไปไป โอ้
นี่น่าจะเป็นครอบครัวของเขานะ
ใช่ใช่ใช่น่าเป็นครอบครัว
อยู่ด้วยกัน อันนี้ ไว้
ที่
อ๋อ
ที่
<laughs>
แป้งนะครับน่าจะเป็นแป้งนะแต่เอ็ก
น่าจะเป็นแป้งนะ
เป็นแป้งเป็นแป้ง
น่าอยู่ข้างนะครับ
เป็นชุมชนของเรานะครับ
หมาดุครับ
เอ้าทำไมแปลกแปลว่าทำไมมีแต่สาว
อันนี้อันนี้มาจากข้าวไอ้นั่นที่เป็นต้นน่ะเป็นข้าวไรอ่ะ อ่า
ๆน้องมาครับ มีมีแต่น่าจะเป็นผู้หญิงหมดหรือเปล่า
ผู้หญิงเนาะ ผู้ชายเขาน่าจะไปเลี้ยงวัวเอาวัวไปปล่อยอะไรเงี้ยนะ
เอออันนี้จะเป็นผู้หญิงครับ เขาทำกับข้าวอยู่นี้ เป็นสาวๆกันทั้งนั้นนะ
ไม่รู้ว่าจะถ่ายถ่ายรูปไปด้วย
ถ่ายไหมนะถ่ายดิ
อืม
เอามาแค่นี้เด็กขนม
หมดแล้ว
นู่น
ขนมหมด
ในรถกู
มีไหม
นี่นะครับข้าวเขา แม่บ้านเขาทำกับข้าว <laughs> เนี่ย เป็นครอบครัวของเขานะครับ แต่ยุทธกำลังไปเอาขนมมาเพิ่มนะครับ อ๋อ ไหน อ๋อจะเป็นแป้งนะครับแป้งเขาต้มกิน <laughs> กูด <laughs> สาวๆนะครับทำกับข้าว โอ้ เดี๋ยวจะยุทธเดินไปเอาขนมอยู่ครับ เดี๋ยวก็มาแล้วครับเอาขนมมาให้เด็กๆครับ นี่น่าจะเป็น แม่บ้านของเขาพ่อบ้านน่าจะไปเลี้ยงวัว ทำกับข้าวรอ ไม่รู้ว่ากินข้าวกับอะไรนะพี่เวท เขามีแกงมีอะไรไหม
เหมือนที่ปลูกเป็นต้นอ่ะไอเขาเรียกอะไรนะไอ ข้าวอันนั้น
อืม โอ้หม้อใหญ่เงินนะกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ช้างอีก
ครับ
ไปได้ปลามันตั้งทางไหน
ไปงมสระมาครับ
เออ นั่งดูปลา ไปงมอยู่แถวๆนี้นะ เห็นว่ามันผ่านตลาดยาโมมาติสิ
ได้ตัวอันนี้
โอ้ตัวอะไร พี่พี่ขับผ่านบ่อนั้นพี่เห็นขี้ตมมันเยอะมันมีปลาด้วยเหรอ ขี้ตมอ่ะ ปลานี้มัน มันมุดขี้ตมด้วยเหรอไม่ใช่ปลาเข็งแกบนะ เมื่อนี้ วันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนแนวหน่อยครับ อยู่ในป่า ไม่เชิงป่ามากหรอกป่ามันเหมือนป่าไม่ค่อยป่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ เออเอา เป็นปลาปลาเผานะ
เกลือ
เอาเกลือ
ไม่มีตะไคร้ครับ
อืมไม่เป็นไร
มันทำเกลือ
นี่ครับ เดี๋ยวก็สัน ผมตั้งชื่อมันไอ้สันครับคนนี้เดี๋ยวสันหาวิธีมากินกับข้าวทำอร่อยอย่างนี้ อยู่บ้านให้แต่เมียทำให้กินใช่ไหม
อยู่บ้านมีแต่เมียแหละ
อืมผมเชื่อครับ
เสียอย่างเดียวไม่มีเมีย
เสียอย่างเดียวไม่มีเมีย เออ ขอเกลือเหมาะขนาด
อ่า
เกลือครับลูกพี่ มาดูสิ ความสดของปลานะครับตาใสเจ้ว สุดยอดครับอันนี้แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง